สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ เลเซอร์ของแบรนด์ MASARU นะสองตัวนี้เลย ตอนนี้มีสองรุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะคะเป็นรุ่น SMLG สามร้อย นะ ตัวนี้เป็นลายเส้น สิบสอง เส้น และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น SMLG สามศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้ลายเส้น สิบหก เส้นนะ เป็นลายเส้นแสงสีเขียวทั้งสองตัวเลยนะสำหรับสองตัวนี้ ของแถมได้ไปครบกล่อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของแถมมีอะไรบ้าง สำหรับรุ่น สิบสอง เส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น สาม ทิศทางระบบ สาม ดี รุ่น สิบหก ลายเส้นนะ จะเป็นรุ่น สี่ ทิศทางระบบ สี่ ดี นะคะ การใช้งานง่ายๆเลย ตรงนี้คือที่วัดระดับน้ำ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดตรงด้านนี้เลย จะได้แบตเตอรี่ให้ไปเลย สอง ก้อน ทั้ง สอง ชุดเลย ตรงนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่ อ่า แล้วก็สามารถปรับได้ว่าจะเป็นเส้นแนวดิ่งหรือแนวขนาน ตรงนี้เลยปรับได้ง่ายๆเลย สามารถปรับความยาวได้อีก อ่ะ แข็งแรงทนทาน จะใช้ขาตั้งตั้งก็ได้ หรือว่าจะใช้ฐานยึดจับได้ ถ้าใครสนใจนะ กดลิงก์ด้านล่างที่ตะกร้าได้เลยจ้า